สวัสดีค่ะค่ะพบกับผอน้อยผอกองสวัสดิการสังคม สังกัดเทศบาลตำบลบ้านด่านอำเภอบ้านด่านจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะวันนี้ผอน้อยมีเรื่องที่จะมาประชาสัมพันธ์ในเรื่องของการขึ้นทะเบียนลงทะเบียนผู้สูงอายุสำหรับท่านที่ส่งวันเดือนปีเกิดเข้ามา ให้ดูให้ว่าจะลงทะเบียนผู้สูงอายุได้แล้วหรือยังลงไปแล้วจะเริ่มได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ ตั้งแต่เดือนไหนปีพศไหนเป็นต้นไปนะคะค่ะท่านหนึ่งท่านบอกว่าท่านเกิดวันที่ ยี่สิบเจ็ด เกิดวันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองห้าศูนย์เก้า ลงทะเบียนผู้สูงอายุได้ในเดือนไหนค่ะวันนี้ผอน้อยมีคำตอบให้เลยนะจ๊ะสำหรับท่านที่สอบถามมา ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองห้าศูนย์เก้า ท่านสามารถที่จะขึ้นทะเบียนลงทะเบียนผู้สูงอายุได้เลยนะจ๊ะลงได้เลยในช่วงนี้ โดยปกติแล้วท่านสามารถลงทะเบียนผู้สูงอายุได้ตั้งแต่เดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นต้นไป ซึ่งเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นเดือนแรกของปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ท่านลงทะเบียนผู้สูงอายุในช่วงนี้ ท่านจะอายุ ห้าสิบเก้า ปีในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อที่จะขอรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ซึ่งจะเริ่มตั้งแต่เดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ไปจนถึงวันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ท่านอายุครบ หกสิบ ปีในเดือนไหน เดือนถัดไปท่านก็จะเริ่มได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุค่ะไปเข้าสู่คำถามสำหรับท่านที่สอบถามมา ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองห้าศูนย์เก้า ลงทะเบียนผู้สูงอายุได้เลยนะจ๊ะ ในช่วงนี้ไม่ควรให้เกินเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เพราะอะไร เพราะว่าผอน้อยเองไม่อยากให้เสียสิทธิ์แม้กระทั่งเดือนเดียว ถ้าลงทะเบียนผู้สูงอายุไปแล้ว ท่านจะเริ่มได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ ถัดจากเดือนที่ท่านอายุครบ หกสิบ ปีบริบูรณ์ ท่านอายุครบ หกสิบ ปีบริบูรณ์ในวันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เพราะฉะนั้นเดือนแรกที่ท่านจะเริ่มได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุท่านจะเริ่มได้รับตั้งแต่เดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เป็นต้นไปค่ะก็คงจะชัดเจนสำหรับท่านที่สอบถามผอน้อยเข้ามาไปลงที่ไหน ไปลงที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นค่ะไม่ว่าจะเป็นอบตเทศบาลหรือสำนักงานเขตณภูมิลำเนาที่ท่านมีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้าน เอกสารหลักฐานที่ท่านจะต้องนำไปบัตรประจำตัวประชาชน ทะเบียนบ้านที่เป็นฉบับปัจจุบันหน้าสมุดบัญชีเงินฝากธนาคารได้ทุกธนาคาร ได้ทุกธนาคารทั้งนี้ทั้งนั้นต้องดูด้วยนะคะว่าบัญชีของท่านมีการเคลื่อนไหวไหม บัญชีโดนปิดไปแล้วหรือยัง บางธนาคารถ้าเจ้าตัวไปเปิดบัญชีไว้นานๆไม่มีการขยับเขยื้อนเคลื่อนไหวของบัญชี ธนาคารอาจจะปิดโดยที่ไม่ได้แจ้งให้กับเจ้าของบัญชีทราบค่ะก็คงจะชัดเจนสำหรับท่านที่สอบถามผอน้อยเข้ามา ค่ะหรือท่านใดที่จะสอบถามผอน้อยเพิ่มเติม ไม่ว่าจะเป็นการขึ้นทะเบียนลงทะเบียนผู้สูงอายุ ไม่ว่าจะเป็นการลงทะเบียนผู้สูงอายุลงไปแล้วจะเริ่มได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ ตั้งแต่เดือนไหนปีพศไหนเป็นต้นไป ไม่ว่าจะเป็นการย้ายภูมิลำเนา ย้ายภูมิลำเนาอย่างไรสิทธิ์จะได้รับต่อเนื่องจากที่เดิม แล้วมาที่แห่งใหม่ใต้คอมเมนต์ส่งคำถามมาได้เลยทุกคำถามที่ส่งมาผอน้อยเองตอบทุกคำถามไม่มีคำถามไหนที่ค้างตอบ อย่าลืมกดติดตามผอน้อย ชาแนล ท่านจะไม่พลาดข้อมูลข่าวสารสิทธิประโยชน์ต่างๆกันนะคะ ค่ะสำหรับในคลิปนี้ผอน้อยต้องกราบลาไปก่อนพบกันในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ